ใช่อะตัวมันอะ เอาเลย เอาเลย
มือมาสองมือมา มือนึงมา
นี่นะ หมายจับ ศาลแขวงนนทบุรีนะครับที่ 1163/2564นะครับ ด้วยนายจตุพล นะครับ ซึ่งต้องหากระฐานทำความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์นะครับ ของสภ.ปลายบางเนาะ เดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์ให้ฟังนะ มีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้อยคำที่ให้การอาจใช้เป็นหลักฐานในการ พิจารณาคดี เราไปทำ อะไรมา ฉ้อโกงทรัพย์เนี่ย
คือน่าจะเรื่องไอ้เรื่องพระที่นานมาแล้วพี่
ทำอะไร
ทำอะไรไปทำมันยังไงมา
คือผมเป็นคนกลางในการหาซื้อพระก่อน แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาเปิดเช่าจองพระ พอเขาเปิดเช่าจองพระปุ๊บทีเนี้ยผมมาเป็นคนกลางผมจัดหาให้ เสร็จแล้วพอวันพระออกปุ๊บผมไม่ได้ของ คือผมอะแบบว่าไปขายให้คนที่มาขอซื้อจากผม ครับแล้วทีเนี้ยพอถึงเวลาปุ๊บไอ้คนที่ แบบว่าผม กินยอดนึกออกป่ะแล้วทีเนี้ยคนปลายทางผมก็ติดต่อไม่ได้เขาก็ไม่ได้นี่เลย
เขาว่าไปนะ
ครับผม
พี่พาไปลงประจำวันที่สน.ลาดพร้าวนะ